สวัสดีค่ะ ภูลังกาถ้ำนาคา มาเที่ยวต่อนะคะ จากถ้ำนาคาแล้วก็มาเจดีย์หลวงปู่วัง เสร็จแล้วก็มาถ้ำหลวงปู่วังนะคะ ผู้คนก็เข้ามาเยอะเลย มากันเยอะเลย แล้วก็มานั่งพักเหนื่อยนะคะ อ่า ก็จะเป็นไม้นะคะที่ทำเป็นคล้ายๆศาลา
ต้องถอดรองเท้าเดินนะคะ ถอดรองเท้าเดินแป๊บ
เราก็ถอดรองเท้านะคะ ถอดรองเท้าเดินเข้ามา ก็จะดูวิวข้างๆนะคะ เป็นผนังดูวิวข้างๆ ผู้คนก็จะมานั่งพักเหนื่อยค่ะ ลานกว้างเลยค่ะ แล้วก็จะเป็นห้องๆนะคะ เราก็จะเดินไปอีกห้องนึงนะคะ ก็จะเดินไปอีกห้องนึงเลย อ่า พอเราเดินมาอีกห้องนึงของในถ้ำนะคะ ก็จะมีชานมีพระพุทธรูปนะคะ อยู่ตรงนี้เนาะ มีพระพุทธรูปอยู่ตรงนี้ อ่า ผู้คนกำลังจะเอาเงินทั้งโทรศัพท์กระเป๋าตังก็ดีก็จะทำพิธีขอพรนะคะ อ่า ขอพรในกระกราบ อ่า องค์ปู่เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็จะมาขอพรกับพญานาค ที่ผู้คนกำลังทำนะคะ เอาเงินเวียนเวียน อ่า ใส่ในปากแล้วก็เวียนขอพร แล้วก็เอาเก็บเป็น อ่า ในกระเป๋าเป็นขวัญถุงนะคะ แล้วก็จะกราบขอพรครูบาอาจารย์นะคะ ขอพรครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวง แล้วก็เดินออกมานะคะ เอารองเท้ามาวางตรงนี้นะคะ เราถือรองเท้ามาจากที่โน่นตั้งแต่ปากทาง อ่า เข้าถ้ำนะคะ แล้วก็มาวางตรงนี้ แล้วก็กลับไปกราบพระอีกครั้งนะคะ กลับไปกราบพระนะคะ เสร็จแล้วก็เดินออกมาจากในถ้ำนะคะ เดินออกมาจากในถ้ำไม่ไกลเลยค่ะ ที่มองเห็นนะคะ เป็นหลังคานะคะ ไม่ไกล เป็นหลังคาขาวๆนะคือถ้ำ ก็มาดูเศียรพญานาคเศียรใหญ่นะคะ ตรงนี้จะเป็นปล่องแอบส่องนะคะ ปล่องแอบส่องว่า ผู้คนที่เขาประกาศ
โผล่ก็ได้
เศียรพญานาคนะคะ เป็นปล่องตรงนี้ ก็มายืนรอคิวเหมือนเคยค่ะ ยืนรอคิว เข้าไปกราบขอพร นี่ก็เป็นเศียรเล็กนะคะ พอได้เวลาได้คิวแล้ว เราก็ลงมาข้างล่างเลยค่ะ มากราบขอพรก็จะเป็นภาพลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมองกลับไปนะ ตรงนี้ที่เราถ่ายรูป แล้วก็มีที่หูกระซิบหูบอกขอให้รวยนะคะ ตรงนี้ที่เราถ่ายรูปเมื่อกี้นะคะ อ่า เศียรพญานาค พญานาคหรือว่าเศียรงู เศียรงูใหญ่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเดินกลับแล้วนะคะ บรรยากาศโดยรอบๆนะคะ บรรยากาศรอบๆ อ่า เราครบทุกจุด ทุก อ่า จุดที่เราอยากมาบน อ่า ภูลังกาถ้ำนาคาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เราก็จะเตรียมตัวกลับลงไปนะคะ บรรยากาศรอบๆนะคะ สวยงามมากเลยค่ะ แล้วก็มีอีกเศียรหนึ่งนะคะ เป็นเศียรเล็กทางกลับนะคะ กลับลงมาแล้วก็จะเจออีกเศียรหนึ่ง เป็นเศียรเล็กที่ ผู้คนชอบถ่ายรูป ขอบคุณที่ชมคลิปนะคะ